หมายเรียกนะครับในคดีวันที่
กระเทยก็คอจะแหบ
ตุลานะครับแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.
อีดอก
ปทุมวันจะทำหน้าที่
พูดมาได้บอกกูมีท่อน้ำเลี้ยง
ก็จะมอบตัว นะครับ
ในช่วง
ต่อ
มึงรู้ไหมกูจ่ายตังค์เองทุกวัน
ไปตามวิถีทางตามกฎหมายแล้วเรายังยืนยันว่าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมาย
1 2 3 4 5 test test
นะครับ ก็จะต่อสู้กันไปในวิถีทางนั้น
test
เสื้อผ้าซื้อเอง
แต่ถ้าท่านจะจับนะครับนอกเวลาที่ผมไปมอบตัวหรือเวลาที่ผมไปรายงานตัวเนี่ยขอให้มาจับ
นะคือสายอยู่นะครับ
ยาอมก็ซื้อเอง
กันอย่างเปิดเผยในที่ชุมนุมได้ครับส่งคนเข้ามาบอกว่าจะจับเดี๋ยวผมจะเดินออกไปให้จับนะครับไม่ต้องมาดักจับในระหว่างที่ผมเดินทางนะครับไม่ต้องมาดักจับในเวลาที่ผมกินข้าวนะครับสิ่งที่จะกวนเวลากินข้าวมีแค่หมากับแมวเท่านั้นนะครับไม่ต้องมาดักจับตอนผมพักผ่อนนะครับเรามีมารยาทในเวลาพักผ่อนของคนอื่นด้วยนะครับคุยกันดีๆนะครับผมจะไปกับท่านดีๆนะครับ
มีหมายจับในช่วงของการที่การไว้ในกรุงเทพไหมคะ
มีครับของสน.ปทุมวันนะครับ
ทั้งหมดมีกี่
ตอนนี้น่าจะมีหมายหนึ่งนะฮะหมายหนึ่งแต่ต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ
ตอนที่บอกว่าจะไปมอบตัวหลังมอบตัวแล้วจะมีการประกันตัวด้วยเลยไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวต้องปรึกษากับทนายนะครับว่าจะยังไงถ้าเรายังมีภารกิจอยู่นะครับเราก็จะอยากใช้เวลาที่จะอยู่ข้างนอกนะครับเพื่อทำภารกิจร่วมกับพี่น้อง
ภารกิจของประชาชนถ้าให้ตอบว่าเป็นระยะเวลาที่จะนำสู่ชัยชนะพอจะให้คำตอบได้ไหมคะว่าเมื่อไหร่
คงตอบเป็นเวลาไม่ได้เพราะเวลาทั้งหมดอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะยอมลาออกเพื่อให้มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาแก้ไขรัฐธรรมนูญนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดังนั้น สลักอยู่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
ดูท่าทีนายกเองก็ไม่ยอมลาออกแล้วจะยังไงดีคะ
บอยบ้านสมัยพระแน่
เป็นที่ธรรมดาอยู่แล้วว่าผู้ทรงอำนาจผู้ครองอำนาจก็ย่อมพยายามที่จะ
พูดอะไรดีวะ
รักษาอำนาจของเขาไว้ให้นานที่สุด
มึงจะเป็นโสด
เขาบอกว่าเราเนี่ยมีท่อน้ำเลี้ยง
มากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ นะครับ
คุณรู้ไหมคะว่า
ก็เป็นหน้าที่ของเราเช่นกันที่จะต้อง
อะไรคือน้ำเลี้ยงถามก่อน
ผลิตอำนาจนั้นออกมาเพื่อนำไปสู่วิถีทางแบบประชาธิปไตยที่ควรจะเป็น
เสื้อผ้าซื้อเอง
ในช่วงการพิจารณาวาระที่หนึ่งของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะที่จะเปิดสมัยประชุมวันที่1 พฤศจิกายน
เกี่ยวก็ซื้อเอง ค่าน้ำมันรถก็ใช้บัตรลิซ่าแบ็คพิงค์รูดเอง
การดำเนินการแก้รัฐธรรมนูญในสภา
ชาติศาสนาลิซ่าแบ็คพิงค์
ทางด้านของผู้ชุมนุมจะออกมาเคลื่อนไหวคู่ขนานกันด้วยไหมคะ
ก็ต้องบอกว่าทุกคำตอบทุกคำถามที่ถามว่าผู้ชุมนุมจะทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไร
ชาติศาสนา
ผมจะไม่สามารถให้คำตอบได้แต่เพียงผู้เดียวนะครับอันนี้ให้รอติดตาม เพจ นะครับในเพจของประชาชนปลดแอกเยาวชนปลดแอกแนวร่วมธรรมศาสตร์เพจของเรา
โถพูดมาได้ว่ามีท่อน้ำเลี้ยงสารแหน่
นะครับว่าเราจะทำอะไร
ค่ะ
นะครับดังนั้นทุกคำถามที่จะถามว่าประชาชนจะทำอะไรผมยังให้คำตอบไม่ได้เพราะ
เก่งเหลือเกินเรื่องชาวบ้านอีกสนี
ย่องยืนยันว่าไม่มีใครเป็นแกนนำ
ค่ะ
ประชาชนคือแกนนำ
คิดเห็นยังไงที่กลุ่มสปปส
ฉันรู้ สารแหน่รู้อีดอกเรื่องตัวเองรู้กับอีโง่
ค่ะศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันมาปักหลักชุมนุมกันตั้งแต่เที่ยงของวันนี้แล้วก็จะจับตาในเรื่องของการตั้งกรรมาธิการปกป้องสถ ถาบันนะคะ
ก็ต้องยืนยันไปที่พี่น้องประชาชนฝ่ายนั้นคือเราไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนเราคือประชาชนร่วมชาติอยากให้มาทำความเข้าใจในข้อเรียกร้องของเราจริงๆว่าข้อเรียกร้องที่ท่านเป็นห่วงในเรื่องของการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ก็ต้องยืนยันว่าการปฏิรูปไม่ใช่การล้มล้างเราเพียงต้องการให้สถาบันพระมหากษัตริย์กลับเข้าไปอยู่ นะครับในสถานะอันเหมาะควรทั้งไม่ว่าจะเป็นในด้านพระราชอำนาจด้านกองทัพพระราชอำนาจในด้านการทรัพย์สินนะครับเท่านั้นเองนะครับแล้วอย่างอื่นก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมทางสังคมที่เราจะต้องเรียนรู้ต่อไปใช้เวลาอีกยาวนะครับนี่ไม่ใช่การล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์แต่คือการให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในตำแหน่งแห่งที่อันควรบูชานะครับอยากให้พี่น้องประชาชนที่ ยังไม่เข้าใจนะครับทำความเข้าใจร่วมกัน
ค่ะ
ครับผม
มีอีกกลุ่มหนึ่งที่นัดชุมนุมเพื่อแสดงพลังในการรักสถาบันแล้วก็ปกป้องสถาบันที่สวนลุมนำโดยคุณพยาที่จวน คิดเห็นยังไง
ก็เป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญของพี่น้องประชาชนที่จะแสดงออกได้แต่สิ่งแต่ก็ต้องเน้นนะว่าทำความเข้าใจร่วมกันว่านี่ไม่ใช่การทำลายสถาบัน นี่คือการทำให้สถาบัน อยู่กับประชาชนให้ได้นานและสง่างามที่สุด ครับผม ครับผม
ตกลงแล้วตอนนี้ยุทธศาสตร์หรือว่าข้อเรียกร้องของ ก็เป็นกลุ่มราษฎรใช่ไหมคะเราชื่อเดียวหรือยังไงหรือมีหลายๆกลุ่ม
ครับผม ชื่อ ยังเป็นกลุ่มราษฎรแต่มีหลายสับเซตอยู่ในกลุ่มเดียวกันเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทุกคนคือแกนนำการตั้งกลุ่มทางการเมืองการตั้งกลุ่มที่จะขึ้นมาทำกิจกรรมเกิดขึ้นได้ตลอดเกิดขึ้นได้ทุกวันนะครับ เกิดขึ้นได้ทุกวัน นะครับเกิดขึ้นได้ทุกวันดังนั้น จึงต้องบอกว่าถ้าเห็นมีกลุ่มมีก้อนมีใครขึ้นมาทำกิจกรรมนั่นคือประชาชนทั้งหมดที่มีหัวจิตหัวใจเดียวกันเราแยกกันเดินร่วมกันตีทำงานร่วมกันประสานกันครับ
ก็คือ กิจกรรมหลักที่จัดในนามของราษฎรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่า
ครับผม
มีกลุ่มที่ทำกิจกรรม
ก็ เราก็ต้องบอกว่าเป็นงานเดียวกันแต่เรามีเจ้าภาพเยอะ ดังนั้นเราก็จะมีเจ้าภาพในการแบ่งกันทำงานในแต่ละครั้งแต่ละวันแต่ละงานฮะเรายังสามัคคีกลมเกลียวกันนะครับแต่ทำงานในส่วนที่ตัวเองถนัดนะครับ
แล้วข้อเรียกร้องนะคะ
ข้อเรียกร้องยังเป็นข้อเรียกร้องเดียวกันแล้วก็ต้องบวกเพิ่มมาอีกหนึ่งข้อก็คือการปล่อยเพื่อนเรารัฐบาลต้องแสดงความจริงใจด้วยการปล่อยผู้ที่ถูกจับกุมคุมขังและหยุดดำเนินคดีกับประชาชน
ณวันนี้ในตัวของ การ
ได้วางแผนการสืบทอดอำนาจหลังจากการปฏิวัติ
เรียกร้องหรือว่าการทำกิจกรรมก็ ช่องทางในการติดตามหรือว่าการ
บอกว่าจะอยู่ไม่นาน
นัดรวมกันใช้ช่องทางไหน
ขอเวลาอีกไม่นานนี่มัน 6ปีจะ
ก็ยังเป็นที่เพจ
ใคร
7ปี
ประชาชน
ฝากพูด
แล้ว
ปลดแอกเยาวชน
ไหมครับ
ยังไม่นานอีกแล้ววะ
ปลดแอกแล้วก็ธรรมศาสตร์และการชุมนุม
ในนี้มีใครต้องการปราศัยไหมครับ
นะครับ จะติดตามที่ไหนได้ก็คือตรงนั้นครับ
ค่ะ
ได้ออกแบบ
ค่ะแต่ว่าอย่างวันนี้ที่ทาง
ตั้งคสช. ขึ้นมา
เยาวชน ปลดแอกจากทางแนวร่วมแต่ว่า
ภายใต้
ก็ไม่ได้จัดวันนี้ค่ะ
รัฐบาลคสช.
อันนี้คือเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
ซึ่งมีประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคสช.
นะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันประชาสัมพันธ์ร่วมกัน
และต่อมาได้เป็นนายกรัฐมนตรี
นะครับทำงานร่วมกันแต่เราก็จะแบ่งเจ้าภาพกันทำงานนะครับ
ได้วางแผนที่จะยึดอำนาจไว้ยาวโดยตั้งองค์กร
ก็ถือว่าเป็นในนามของราษฎรทั้งหมด ครับผม
ค่ะข้อเรียกร้องสำคัญของเราที่ยืนยันในจุดยืน
อิสระขึ้นมา เช่น กกต.
ในข้อเรียกร้องแรกที่จะต้องบรรลุให้ได้นั่นคือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องลาออกแล้วให้มีรัฐบาลใหม่ที่จะนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปี
ปปช. และแม้กระทั่งศาลรัฐธรรมนูญ ถูกทอดมาจาก ประยุทธ์จันทร์โอชาทั้งสิ้น
60 เพื่อให้มีการตั้งสสรแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่
และกกต. ปปช. และศาลรัฐธรรมนูญนี้
ครับผม
ได้มาตั้งรวมหัวกันตั้งสสรขึ้นมา
ในส่วนของการปล่อยตัวแกนนำนะคะ
ก็
โดยมีไอ้มีชัยคุรุพันธ์ตั้งหัวโต๊ะร่างรัฐธรรมนูญ
เรายังเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเราออกมาเพื่อแสดงความจริงใจว่ารัฐบาลไม่ได้จำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับนี่คือประเทศที่เป็นประชาธิปไตยประชาชนมีสิทธิ์ที่จะแสดงออก
ทุกครั้งที่ไอ้มีชัยมันเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมา มันบอกว่าห้ามฉีก
นะครับในตามกรอบของกฎหมายดังนั้น
แล้วหมาตัวไหนมันฉีกรัฐธรรมนูญทุกครั้งวะ
อย่าพยายามที่จะยัดคดี นะครับอย่าพยายามที่จะดำเนินคดีกับแกนนำนะครับเพราะตอนนี้ไม่มีแกนนำแล้วถ้าจะดำเนินคดีก็ต้องดำเนินคดีให้หมดทุกคน
เขียนรัฐธรรมนูญปี 60 ขึ้นมา บอกว่ารัฐธรรมนูญปี 50
นะครับที่มาที่นี่